สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้สิบเจ็ดนะ เมื่อวานหวยออก เอ่อถูกหวยกันไปเพียบเลย อ่ะวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ข้อมูลความคืบหน้าของการก่อสร้าง สำนักงานสองชั้นนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะรวมประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับ ถ้าเอาความกว้างคูณยาวเนาะ ก็ประมาณตีซะว่า สามสิบ คูณ สามสิบ เมตรนะครับ พื้นที่เต็มพื้นที่เลย พื้นที่เนี่ย ประมาณสองงานนะ สองงานก็ประมาณเล็กกว่าที่เห็นนู่นนิดหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้พามาดูอะไร มาดูเรื่องความคืบหน้านะครับ อันแรกก็คือเรื่องของการ เอ่อเข้าแบบนะสำหรับทำพื้นห้องน้ำด้านหน้าบ้านเนี่ยตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้ก็ดูจากใกล้ๆก่อนแล้วกันนี่ ก็ค่อนข้างจะเสร็จแล้วนะอันนี้แบบที่รองข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะมีไม้อัดวางตรงนี้อีกทีนะอันนี้เหมือนเป็นกระดูกหรือเป็นโครงสร้างของมันนะเสร็จแล้วเอาไม้อัดวางนี้ก็ถือว่าเสร็จละ ทีนี้ผมก็เช็คดูระยะ ระยะลึกนะ อ่าหมายความว่าระยะ คอนกรีตเนี่ยเวลาเทแล้วเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่นะก็ตามแบบเนี่ยประมาณ สิบสองจุดห้า นะ ตรงนี้น่าจะสิบห้านะอยู่ข้างหน้านะ สิบห้า แต่ว่าด้านหลังด้านอะไรมันไม่เท่ากันนะครับการออกแบบแต่ว่าหนาคงไม่เป็นไรตรงนี้เนี่ย จำไม่ผิดเนี่ยสิบสองจุดเอ่อสิบห้า สิบห้าเมื่อกี้ผมเช็คดูแล้ว ก็ สิบหกจุดห้า นะครับ ถึงหลังคานนะครับ แต่ว่าตรงไม้อัดเนี่ยมันจะหนา หนึ่งจุดห้า เซนมันก็เท่ากับ สิบห้า พอดีครับงั้นตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละนะ ก็ ตีแบบ ปิดนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่านี่เป็นจุดที่หนึ่งนะที่มีความ คืบหน้าในวันนี้นะวันนี้ก็ไปซื้อไม้แบบมานะ ถ้ามองเห็น ไม่พอ นะครับไม่พอฝั่งนู้นไม่พอ นู่นนะครับไม่พอเพราะเราตัดสินใจแล้วว่าทำไปทีเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขยับตัวนิดนึงเดี๋ยวกลัวร่วง เหตุเพราะว่าอยู่ระดับสามเมตรกว่าจากพื้นเนี่ยกลัวร่วงนะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวให้มองเห็นภาพ ไกลๆนิดนึง สูงๆนิดนึงนะครับ เอ่อทีนี้มาดูห้องน้ำฝั่งนู้นห้องน้ำห้องน้ำด้านหลังบ้านอันนี้ยังไม่ได้ทำแต่ว่าทำคานเรียบร้อยแล้วผมเอ่อยังไม่ได้ไปตรวจนะครับเดี๋ยวพอเขาตีแบบเนี่ยจะไปตรวจที นะครับวันนี้ก็มาตรวจความถูกต้อง ของส่วนนี้นะดูไกลๆนะ ดูไกลๆนะก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำเดี๋ยวเอาไม้อัดวาง ป้าบป้าบสองแผ่นนะครับตี ตะปูก็ถือว่าเสร็จละตรงนี้นะครับ อ่าคราวนี้มีจุดอื่นอีกนะที่วันนี้ต้องไปตรวจเดี๋ยวไปตรวจดูใกล้ๆอีกที แต่ว่าตอนนี้ เอ่อเท่าที่บอกนะอ่า ท่านผู้ชม ที่ติดตามมาก็จะจำได้ไอ้คานนี่เป็นคานยื่นเรียกว่า cantilever นะตอนนี้ก็ให้เสริมพิเศษนะก็มีแล้วเห็นไหมครับอันนี้อันบนเนี่ยมีแล้วแต่ว่าอันนี้ อันนี้ยังมีความข้องใจนิดหนึ่งนะ ว่าจะถูกต้องไหมเพราะว่า เนื่องจากคานตัวเนี้ย คานตัวเนี้ยมันรับน้ำหนัก อย่างนี้นะครับ มันรับน้ำหนัก อย่างนี้นะอย่างนี้แอนอย่างนี้ อ่าดังนั้นนะถ้าจะให้ถูกต้องนะไอ้เหล็กเสริมเนี่ยเหล็กเสริมพิเศษนะ มันจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างทีนี้ ไปเสริมข้างบนนะเหมือนอันนู้นซึ่งหน้าที่มันคนละแบบนะอันนู้นเนี่ยมัน ปลายมันรับอย่างนี้นะกดลงงี้งั้นเสริมข้างบนเสริมพิเศษข้างบนถูกแล้วนะแต่เนี้ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะมันเป็นแบบ แบบไหนอะ มันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้แอนอย่างนี้ ดังนั้นเอ่อเข้าใจว่าแบบนี้ไม่ถูกเดี๋ยวผมจะไป เอ่อปรึกษากับ อาจารย์ดาวนะคีแมนสำคัญ ในไซต์นี้ซึ่งนู่นนะครับ กำลังทำแบบอยู่ เอ่อกำลังคุม พนักงานนะทำแบบอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ใต้นู่นนะเดี๋ยวผมกลับพาไปดูในคลิปที่สองนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเอ่อซื้อไม้แบบมาเพิ่มนะครับ ไม่พอ ไม่พอนะวันนี้ก็เพิ่งมาสักพักนี่นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ไม้แบบ เอ่ออันนี้น่าจะประมาณไม้หน้าสามนะท่อนหนึ่งประมาณสามเมตรเนี่ยราคาประมาณร้อยแปดสิบถึงร้อยแปดสิบห้า อ่าส่วนนั้นยูคานั้นเข้าใจว่าสามนิ้วนะ สามนิ้วก็คือนี่นะครับ สามนิ้วใหญ่นิดนึงเห็นไหมอันนี้ถ้าเล็กๆก็สองนิ้ว สองนิ้วมันก็จะเล็กนิดนึง ตรงไหนดีตัวอย่าง อ่านี่อันนี้สองนิ้วนะเห็นไหมตัวอย่าง อันนี้อันนี้อันนี้อันนู้นด้วยอันนู้นด้วยสองนิ้ว สองนิ้วอย่างนี้นะ <laughs> สองนิ้ว ก็ประมาณห้าเซนนะสองนิ้วห้าเซนอย่างเงี้ยยี่สิบห้าบาทอ่า ถ้าถ้าเอ่อซื้อแพงกว่านี้ก็ถือว่าแพง ครับ ถ้าซื้อจำนวนเยอะๆในจำนวนน้อยๆก็ว่าไปอย่างนะอาจจะแพงแต่ว่าถ้าจำนวนเยอะๆเนี่ยก็ควรจะได้ราคาประมาณนี้นะครับ อ่า วันนี้ก็มีความคืบหน้าโดยรวมเนี่ยประมาณนี้นะ ตอนนี้กำลัง ทำแบบสำหรับ ห้องน้ำตรงนู้นนะห้องน้ำตรงนั้นใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูการทำแบบข้างล่างอีกทีนะครับส่วนอื่นๆก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่ว่ามีตรงนี้ห้องน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ การปรับแนว นะปรับแนวแบบให้ตรงให้ได้แนวกันนะหมายความว่ายังไง หมายความว่านี่ปุ๊บเนี่ยมันจะได้แนวกันเลย นะพอถอดคือเวลาหล่อแล้วถอดแบบออกมาเนี่ยเนื่องจากเราขยับให้มันได้แนวกันหมดแล้วนะโดยการขึงเอ็นเนี่ยดังนั้นเวลาเทคอนกรีตเข้าไปปุ๊บเปิดแบบปุ๊บมองมาเนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแนวเดียวกันตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนล่ะ ตั้งแต่นู่นไปเลยนะครับนู่นไปจนถึงนู่นอย่างนี้นะครับ อ่าหรืออันนี้ก็ตั้งแต่แนวนู่นมาเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกันนะทีนี้ถ้าช่างไม่ปราณีตเนี่ยหรือว่า skill ต่ำหรือว่าการควบคุมงานเนี่ยไม่ไม่ดีหรือไม่ค่อยจะ เข้มเข้มงวดรัดกุมเคร่งครัดอย่างนี้นะครับมันก็จะแบบเป็น อาจจะแบบอันนี้มาถึงตรงนี้แนวก็จะยักนิดนึงนะโกงนิดนึงโค้งนิดนึงแอนนิดนึงแบะนิดนึงอะไรเงี้ยหรือว่าเยอะก็แล้วแต่นะแบบนั้นก็ ประเมินว่า ฝีมือเนี่ยไม่ดีนะครับอ่า เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปนะครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวย้ายจุดย้ายจุด สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ